โอ้ย ตัวนี้คือน้อยแฮงแท้บาดนี้
น้อยลงเรื่อย
คือน้อยลงเรื่อยๆ แต่ก็ได้จี้แล้วล่ะ
น้อยลงเรื่อย
จี้แล้ว แล้วเที่ยงแล้วล่ะมื้อนี้
สาม สามแล้ว
สามหลัง
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้อีสาน family สิพาพี่พาน้องทุกคน มาท่งไฮ่ท่งนา มาเฮ็ดเวียกกันจักหน่อยจ้า ก่อนเฮาจะลงไปท่งนา เฮามาขุดขี้กระเดือนกันก่อนจ้า ขี้กระเดือนพะนะ ไส้เดือนจ้า เฮาจะใส่เบ็ดทิ้งไว้ก่อนเฮาไปเฮ็ดเวียกจ้า ฉันก็บ่กล้าจับดอกนะจ๊ะ ฉันแค่ไปถืออุปกรณ์ใส่ให้ซื่อๆ แค่เห็นฉันก็ขนลุกแล้วจ้า เฮาบ่ได้ซื้ออาหารปลา ซื้อฮวก ซื้อปลาหมึกแห้ง หรือว่าอาหารปลาอื่นๆ ที่พี่น้องเคยใส่เบ็ดกันมาเนาะจ้า เพราะว่าเป้าหมายของเฮามื้อนี้ก็คือเฮาสิมาเฮ็ดเวียกเล็กๆ น้อยๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาจ้า ไปจ้า เฮามาลงไปท่งนาพร้อมกันเลยจ้า เฮาก็จะมีเถียงหลังน้อยๆ อีกหลังหนึ่งอยู่กลางท่งนาเนาะจ้า เฮาจะมาพักอยู่เถียงหลังน้อยๆ กินข้าวเที่ยงหลังนี้ล่ะจ้า มาจ้า ฉันจะพามาเบิ่งอ้ายเลาไปใส่เบ็ดนำกันเนาะจ้า เฮาใส่เบ็ดทิ้งไว้ก่อนจักคราวก็พอดีล่ะกับเฮ็ดเวียกแล้ว เฮาค่อยมายามเบ็ดพร้อมๆ กัน ก็บ่ฮู้คือกันเด้อจ้าว่าจะมีปลาบ่ มื้อนี้แดดแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ย ก็ตกใจจนเว้าต่อบ่ได้เลยจ้า เถียงพาฉันหักจ้าพี่น้อง มามาจ้า มาเบิ่งอ้ายเลาใส่เบ็ดกันต่อ ใส่ทิ้งไว้จักคราว เทื่อได้ปลาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยงจ้า ใส่เบ็ดทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว อ้ายเลาก็มาผสมน้ำกับยาฆ่าหญ้า ใส่กันจนเต็มสเปรย์ นี่ล่ะจ้า คือเวียกของเฮาที่จะมาเฮ็ดมื้อนี้ เฮ็ดบ่โดนดอกจ้า ฉีดแค่สองสเปรย์ก็สิพอ ฉีดไปแล้วรอบหนึ่ง ฝนตกฮำ หญ้าเลยบ่ตาย เฮาก็เลยได้มาฉีดซ้ำอีกเทื่อจ้า นี่ก็เป็นป่ามันของอีสาน family เองจ้า ฝนตกดีดี ตกทุกมื้อ ตกจนใบมันเหลือง เบิ่งทรงแล้วคือสิเน่าจ้าพี่น้อง ฉีดหญ้าป่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาไปยามเบ็ดกันเลยจ้า
ถืกแล้ว ปลาหยังล่ะ
ปลาขาว
ใส่เอามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ แหน่ ปลาหยัง
ปลาขาวนา
ใส่ล่ะ ลืมฮอดหม่องบ่เดี๋ยวนี้ ใส่เบ็ด
นี่หลังนี่
ถืกแล้ว ถืกแล้ว ปลาหยังล่ะ ปลาหยัง
กันครับ ลุ้นกัน
โอ้ ปลาค่อน้อย
ปลาช่อนครับ ปลาช่อน
ปลาค่อน้อย ไป
สิมาเสียบเนี่ยใส่ไหม เอาไปก่อน
เฮาบ่ได้เอาอันถุงทะแยงมาใส่ เฮาก็สิถือไปเบิดเบ็ดแนวนี้ล่ะ ไปปลดอยู่เถียง นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ถืกอีก หลังนี้ก็ถืก ปลาหยังบาดนี้
แอคชั่นขั้น
ปลาหยัง ใส่ล่ะ คันเบ็ด
เนี่ย คันเบ็ดเนี่ย มึงเด้อ มึงเด้อ อยู่สีร้อน
ปลาอีหยังตัวนี้
เอ้า
อย่าให้หลุดเด้ ปลาค่อน้อยอีกคือเก่า
น้อยอีกแล้ว ยึดสองหลัง
สองตัวปน
นี่ฮะ
นี่หลังหนึ่ง ถืกบ่ตัวนี้
ก่อน
เอาของหยังเนาะ ปลาอยู่บ่ โอ้ย ตัวนี้คือน้อยแฮงแถวบ้านนี้
น้อยลงเรื่อย
คือน้อยลงเรื่อยๆ แต่ก็ได้จี้แล้วล่ะ
น้อยลงเรื่อย
จี้แล้ว น้อยลงเรื่อย แล้วเที่ยงแล้วล่ะมื้อนี้
สาม สามแล้ว
สามหลังติดกัน
ปลาบ่ได้เอาเกล็ดออกไส้ออกเด้อจ้า เฮามาท่งไฮ่ท่งนา เฮาก็สิมาเฮ็ดแบบง่ายๆ ลูกทุ่งลูกทุ่ง อยู่นำไฮ่นำนาเฮานี่ล่ะจ้า เอาเกลือใส่ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะลงไป แล้วเฮาก็เอาขึ้นเหล็กย่างเลยจ้า ไฟก็บ่ค่อยติด ติดยากยาก ไม้ก็ซุ่ม ดินก็ซุ่ม เป่าจนหน้าแหล่หน้าดำหมด กว่าจะได้กินปลาย่างจ้า เห็นว่าดำๆ นี่ปลาบ่ได้ไหม้เด้อจ้าพี่น้อง ไหม้ก็ไหม้แต่เกล็ดละ มาจ้า มาตำบักหุ่งกินกับปลาเผาเฮา ใส่บักพริกลงไป กระเทียมลงไป แล้วก็ตำตำตำ ความแหลกความละเอียดของพริกกระเทียม แล้วแต่พี่น้องมักเลยเด้อจ้า ตามใจเลยจ้า แล้วเฮาก็มาปาดบักเขือส้ม ปาดบักนาวลงไป ปรุงตามใจชอบเฮาเด้อจ้า มักแนวใดก็เอาไปเลย แล้วเฮาก็ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อย ใส่อย่างละเล็กละน้อยก่อนเนาะจ้า ย้านมันเค็ม แล้วก็เอาชูรสลงไป ชูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลาย เขาเจ้าพาว่ามาเนาะจ้า ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาโคเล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 ให้มันเข้ากันเลยจ้า ก่อนเฮาจะเอาเส้นบักหุ่งลง เฮาก็ได้ซิมแล้วเด้อจ้า รสชาติโอเคแล้วจ้า แซ่บแล้ว เอาเส้นบักหุ่งลงแล้วเฮาก็โคเลโคเลต่อเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ส้มตำกินกับปลาเผาเฮา ป๊าด สีว่าแม่นซื้อเขามาเนาะจ้าพี่น้อง สิบ่คือได้จั่งใด อดีตแม่ค้าขายส้มตำเก่าจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกับอีสาน family นำกันจ้า ก่อนเฮาจะลงมือกิน อ้ายลาวก็สิจ้ำให้ปู่กินก่อน ซึ่งเป็นประเพณีของอีสานบ้านเฮาจ้า สำหรับมื้อนี้ช่องอีสาน family ขอจบคลิปลงส่ำนี้จ้า ฝากพี่ฝากน้องทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า